และนี่ก็คือ WEY G ไนน์ Hi โฟร์ นะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์ใหม่ล่าสุดของ จี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ ซึ่งท่านประธานเว่ยนะครับ ตั้งใจที่จะสร้างรถรุ่นนี้ขึ้นมา ผลิตรถรุ่นนี้ขึ้นมา ด้วยการเอาชื่อตัวเองเป็นที่รับประกันเลยว่าคันนี้จะต้องเป็นรถที่พรีเมียมที่สุดในประเทศจีนนะครับ แล้วก็เป็นแบรนด์แรกที่เป็น Luxury Premium แบบนี้ในประเทศจีนครับ ดูจากสัญลักษณ์นะครับ มีความพรีเมียม คันนี้ต้องบอกกันว่าตอนที่อยู่ที่ประเทศจีนนะครับ กระจังหน้าเขาเนี่ยจะเป็นสีแบบโครเมียมจ๋าเลย แต่พอมาประเทศไทยอ่ะเขาก็ปรับให้มันเหมาะสมแล้วก็เข้ากับในประเทศไทยก็คือคนที่ชอบความแบบหรูหราแบบไม่ต้องตะโกนมาก ก็จะเป็นประมาณสีนี้ก็คือเป็นแบบโครเมียมแบบรมดำนิดๆทำให้ดูมีความพรีเมียมด้วย แล้วก็ดูมีความสปอร์ตเข้มดุดันไปด้วยในตัวเหมาะกับทุกเพศทุกวัยครับ การออกแบบต่างๆอ่ะถือได้ว่าเป็นการดีไซน์แบบทุกชิ้นขั้นตอนทุกส่วนนี่แบบมีการคิดหมด ไม่ว่าจะเป็นไอ้กระจังหน้าตัวเนี้ยเขามาในแบบน้ำตกอะไรนะ waterfall แบบอยู่บนภูเขาสมมติตัวนี้เป็นภูเขา อันนี้ก็เป็นน้ำตกเขาออกแบบได้อย่างดีมาก แม้ทั้งโลโก้เนี่ยเป็นรูปของเสาธงประจำเมือง จะสังเกตว่าคันนี้นะครับมีมิติความยาวความกว้างที่ถ้าเทียบง่ายๆเลยเนี่ยจะใหญ่กว่าคู่แข่งเจ้าตลาดนิดเดียวไม่เยอะมาก ซึ่งจะมีความกระทัดรัดใช้งานในเมืองค่อนข้างที่จะคล่องตัว ล้อเป็นล้อ สิบแปด นิ้วพร้อมยางมิชลินมาให้เลยนะครับ ล้ออย่างดียางอย่างดีเลยครับ เป็นยางระดับพรีเมียมเลยนะครับ กระจกมองข้างอ่าแน่นอนมีไฟ แอล อี ดี ชัดเจนนะครับ จะสังเกตว่าเป็นพื้นที่ห้องโดยสารที่ค่อนข้างจะกว้าง เขาขยายช่วงตรงนี้ให้ยาวเพื่อที่จะมีพื้นที่ในห้องโดยสารค่อนข้างกว้าง นั่งสบายและพรีเมียมจริงๆครับ ประตูสไลด์มีความกว้างนะครับ สามารถที่จะเข้าได้ค่อนข้างที่จะมีพื้นที่ในการก้าวเข้าออกได้ค่อนข้างเยอะ ประตูท้ายเป็นแบบ Kick Sensor นะครับ สามารถที่จะเข้าไปแล้วก็กวาดเท้าแล้วก็เปิดได้ครับ ไฟท้ายเขาดีไซน์แบบผมก็คิดตั้งนานว่าเหมือนอะไร เขาบอกว่าเป็นการดีไซน์แบบต้นไผ่ก็เป็นแท่งๆ เป็นเส้นๆแบบนี้นะครับ แล้วก็สะดุดตาทีเดียว แต่พอดีไซน์ไฟท้ายแบบนี้จะรู้สึกว่าก็ไม่ได้ดูเทอะทะมากนักนะครับ แล้วก็มีโลโก้โลโก้ครบถ้วนครับ มีตัวสปอยเลอร์พร้อมกับไฟเบรก มีปัดฝนหลังซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ บานใหญ่มาก แล้วก็ที่ปัดก็ใหญ่ ไม่ต้องกังวลเรื่องมองไม่เห็นแน่ๆ ชัดเจน ส่วนด้านข้างก็จะมีตัวฝาสำหรับเติมน้ำมัน ฝั่งนี้เป็นเติมน้ำมันนะ แล้วอีกฝั่งหนึ่งเป็นชาร์จไฟ ตรงนี้ก็เป็นฝั่งของตัวชาร์จนะครับ ซึ่งเป็น Type ทู รองรับ ดี ซี หกสิบ กิโลวัตต์นะครับ แล้วก็เป็นแบบรองรับ เอ ซี หกจุดหก กิโลวัตต์ด้วย อีกฝั่งหนึ่งเป็นเติมน้ำมันปกติรองรับสูงสุด อี ยี่สิบ ครับ และยังไม่หมดเท่านี้ครับ ความพรีเมียมและหรูหรายังมีข้างในอีกเพียบเลยครับ เดี๋ยวตามมาดูกันครับ ภายในนะครับก็จะมีมาตรวัดคนขับ สิบสองจุดสาม นะครับ จอกลางเนี่ยขนาดใหญ่เลย สิบสี่จุดหก นิ้ว จริงๆ ด้านหลังมีจอนะครับ มัลติมีเดีย เดี๋ยวเราค่อยไปดู สิบเจ็ด นิ้วครับ คันนี้มีความพิเศษหลาย ๆ อย่างนะครับ แต่จุดจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ายังคงความง่ายคือช่องแอร์ปรับมืออยู่นะฮะ อันนี้ชอบมาก อันนี้ชอบจริง ไม่ต้องมานั่งกวาดในจอนะครับ พวงมาลัยเป็นทรงแบบนี้ครับ แล้วก็โลโก้เวนะครับ เกียร์อยู่ทางขวามือเหมือนรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆ สิ่งอำนวยความสะดวกสบายเขาก็คือเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมด้านหลัง แล้วก็มีสวิตช์ตรงนี้แยกมาด้วยสำหรับ control คนด้านหลัง control ได้นะครับ และมีเป่าลมทั้งตัวนั่งและที่พิงเลย เบาะเป็น Nappa อย่างดีนะครับ ผสม พี วี ซี จริงๆ ผสม พี วี ซี เนี่ย ตัว พี วี ซี ผสมแค่ส่วนที่ไม่ได้สัมผัสคนหรือไม่สัมผัสตัวเรานะครับ ส่วนที่เราสัมผัสทั้งหมดเนี่ยเป็น Nappa อย่างดีเลยครับ ตรงนี้ก็มี wireless charge ครับ แล้วก็มีช่อง ยู เอส บี ต่างๆ เยอะแยะรอบคันมากมาย และอีกจุดหนึ่งที่เขาเล็งเห็นว่าพอเป็นรถไซส์แบบนี้มองกระจกหลังอาจจะมองยาก ตรงนี้เป็นแบบมอนิเตอร์ครับ เป็นกล้องสำหรับมองแทนกระจกด้านหลังนั่นเอง ทำให้มองได้ชัดเจนวิสัยทัศน์ชัดเจนนะครับ เข้ามานั่งเนี่ยท่านั่งเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนไม่ได้อยู่ในรถ เอ็ม พี วี หรือรถตู้นะ เหมือนรถ เอ็ม พี วี คันเตี้ยๆเหมือนรถเก๋งที่รู้สึกว่ามันมันกระทัดรัดอะมันไม่ได้เทอะทะมาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะต้องไปลองขับอีกทีนะครับ แล้วก็มี Head Up Display ด้วย นี่คือฟังก์ชันที่แบบคร่าวๆด้านหน้าก็ถือว่าเยอะแล้วนะ ส่วนฟังก์ชันอำนวยความสะดวกสบายต่างๆ และระบบความปลอดภัย เอ ดี เอ เอส เนี่ยรอบคันเลยครับ แต่จริงๆ จุดที่อยากเน้นก็คือด้านหลังเดี๋ยวเราไปนั่งด้านหลังให้ดูกัน ด้านหลังนะครับเบาะที่เขาเน้นคือ Zero Gravity ตัวนี้ ซึ่งต้องบอกเลยว่า เป็นการดีไซน์แบบเหมือน NASA ดีไซน์ให้อะเขาเขาใช้เขาเรียกว่าเทคโนโลยีหรือเทคโนโลยีแบบคิดค้นโดยการที่เอา NASA เป็นพื้นฐาน คือการทำให้ตัวรถตัวเราเนี่ยเอนโดยที่ลอยอยู่อากาศโดยที่เท้าหรือตัวไม่สัมผัสพื้น โดยการกดเพียงปุ่มเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะกดให้ดู
โปรดระมัดระวังเมื่อทำการปรับที่นั่งแถวที่สองเป็น Zero Gravity
นี่มีเตือนด้วย เผื่อแบบเรากำลังกินขนมขนมแล้วหกอะไรเงี้ย คือเบาะ Zero ตรงนี้ผมว่ามันเป็นเบาะที่มีประโยชน์สุดๆสำหรับรถทรงแบบนี้นะสำหรับโอ้ยจะนอนเลย โอ้นอนสบายจริง เอ้ยสบายจริง เออคือตำแหน่งสบายมาก แล้วตรงเนี้ยมีมีมีเป่าลม อันเนี้ยนอนดูจอได้เลยจอตรงนี้เป็นแบบ สิบเจ็ด นิ้วนะ จอใหญ่มากครับ นอนดูทีวีสบายมากเลยอ่ะ นี่คือความสุขสบายที่แบบเขาทำออกมาได้แบบนี้ ผมถือว่าเทียบชั้นได้เลยนะ คือมีความพรีเมียมจริงๆ แล้วก็อันนี้คือส่วนหนึ่งของเบาะตรงนี้ที่นั่งได้นะครับ จริงๆแล้วเบาะแถวสองแถวสามสามารถปรับรูปแบบการใช้งานได้หลากหลายเลย เดี๋ยวผมจะปรับให้ดูคร่าวๆแล้วกัน ตอนนี้เอากลับก่อน สบายเกินไปแล้ว ถ้าเกิดเราไม่อยากปรับแบบ zero อย่างเงี้ย เราปรับธรรมดาปกติก็ยังปรับได้นะครับ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็จะมี cup holder สำหรับที่จะวางแก้ววางอะไรทั่วเลยนะครับ แล้วตรงนี้ก็มีโต๊ะด้วย ทำทำงานได้หมดเลยนะ วางโน้ตบุ๊กได้ รับน้ำหนักได้ประมาณหนึ่งเลยทีเดียว นี่ได้เลย เยี่ยมเลย แล้วตรงนี้ก็มีช่องเก็บของ โห พื้นที่ตรงนี้กว้างนะครับ แล้วต้องบอกอย่างหนึ่งที่ตู้เย็นครับ อันนี้สามารถจะทำความเย็นได้ อุ่นได้ แช่ได้ ตั้งเวลาได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย คือแคมปิ้งก็ได้ หรือแช่ไว้สำหรับเดินทาง สะดวกมากๆครับตรงนี้ แล้วก็อันนี้เป็นปรับอุณหภูมิของตัวตู้เย็นไง เห็นที่บอกว่าสามารถตั้งได้หมดเลยนะ จะเย็นจะร้อนตั้งได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแค่ที่วางของธรรมดานะครับ เปิดมาก็จะวางขวดน้ำ เฮ้ย อันนี้แช่ขวดน้ำได้ด้วย อู้
ช่องแช่ได้
เออซึ่งซึ่งอันเนี้ยก็ได้ความไอเย็นมาจากข้างล่างบ้างเล็กน้อยนะ ถ้าผมนี่ใช่ใช่เพราะมันถึงกัน ก็คือตรงเนี้ยเย็นฉ่ำๆตรงนี้ก็สามารถเย็นด้วยกันได้หมดเลยโอ้โห คือเรียกได้ว่ามันเป็นรถสำหรับครอบครัวจริงๆนะครับ อันนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเบาะด้านหลังกันดีกว่าว่ามันเป็นอย่างไร เดี๋ยวก่อนนะก่อนอื่นเนี่ยขอเปิดตรงนี้ก่อน มันจะได้สว่างสรุปเป็นแบบสองส่วนนะครับ ส่วนด้านหน้ากับส่วนตรงนี้ แต่ส่วนด้านหน้าเนี่ยเป็นเปิดมือนะ เพราะว่าคนขับก็ไม่ต้องสบายมากนะก็ได้ แต่คนนั่งต้องแจ่มครับ แถวสามเบาะนุ่ม คือรถแบบนี้ปกติเบาะแถวสามอาจจะเป็นอะไรที่เป็นลูกเมียน้อยแล้วกัน คือมันก็จะนั่งแบบพอนั่งได้อะแต่นี่คือนุ่มมากครับโหนุ่มแบบดูดิ คุณดูผิวสัมผัสมันดิ ผมว่านั่งข้างหลังอาจจะเผลอๆจะเป็นพื้นที่ส่วนตัวสำหรับบางคนที่ชอบคือมันแบบอยู่ในมุมเล็กๆของตัวเองเงี้ย นั่งสบายมากแล้วมันมีอะไรทึบที่แบบรู้สึกเป็นโลกส่วนตัวกว่าข้างหน้าด้วยซ้ำนะ เออ แล้วก็ตรงนี้สามารถจะสไลด์ได้ด้วยนะ เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อน อ่านี่พับเบาะหลังหน้าใช่ไหมสไลด์สไลด์สไลด์มา นี่ตรงนี้มีที่เปิดตรงนี้ สไลด์หน้าหลังได้ด้วยอย่างนี้ อ่า เพิ่มพื้นที่ได้นี่ข้างหลังถอยสุด โอ้โห โอ้โห อันนี้คือหมายถึงว่าเราเลื่อนข้างหน้าไปก่อนนะ ถ้าไม่เลื่อนเนี่ย สมมติว่าข้างหน้านั่งได้จะประมาณตัวนี้ ก็จะมีพื้นที่ประมาณนี้เลยดูนะ คุณดูดิ เออ อันนี้คือเป็นส่วนที่รถแบบนี้มันมันโอเคสำหรับการใช้งานในพื้นที่ตัวรถมากกว่าตัวรถที่ใหญ่อย่างเดียว มันใช้ได้ แล้วก็เบาะตรงนี้ก็ปรับเปลี่ยนได้ เดี๋ยวผมจะไปดูด้านหลังนะเนี่ยมันเลื่อนอย่างนี้ได้นะ แล้วมันก็พับได้อีก นี่ พับขึ้นได้อีกนะ นี่พับอย่างนี้ พับอย่างนี้เสร็จปุ๊บเลื่อนมาได้อีก เพื่อที่จะเพิ่มพื้นที่ด้านหลัง เออ คือการปรับเปลี่ยนรูปแบบเบาะมันสามารถปรับได้หลากหลายมากๆเลยนะครับ อืม แล้วก็มีช่อง ยู เอส บี มีอะไรต่างๆให้เราได้ใช้งานตรงนี้ ครบถ้วนที่วางแก้ว ลำโพงของ Amor นะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์ของเขาเองนะครับ เขาเคลมว่าเสียงดีมาก แต่ก็ยังไม่ได้ฟังเวลาน้อย นี่ครับที่เราเลื่อนไปข้างหน้าเมื่อสักครู่เห็นปะก็วางถุงกอล์ฟวางกระเป๋าได้อีกเพียบเลยจริงๆผมมี prop ด้วยแต่ดูเวลาแล้วไม่ทันแล้ว รีวิวตัวเปล่าๆไปก่อนถือว่ากว้างครับกว้างนั่งสบายนี่ อุ้ย อ๋ออันนี้พื้นพื้น กว้างกว้างมากกว้างมาก แล้วคันนี้มี วี ทู แอล ด้วยนะสำหรับแคมปิ้งหรือก็ใครต้องการที่จะต่อหัวชาร์จที่เป็นตรงนี้เอามาเป็นปลั๊กไฟได้ด้วยนะครับ เอาละมาถึงเรื่องสำคัญแล้ว คันนี้เทคโนโลยี Hi โฟร์ เป็นอย่างไรครับ ซึ่งถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่สุดยอดของระบบการขับเคลื่อนสี่ล้อ และระบบไฮบริดที่ประสานกันณปัจจุบัน โดยเฉพาะรถทรงนี้หรือรถ เอ็ม พี วี แบบนี้ส่วนใหญ่แล้วยังไม่มีเทคโนโลยีถึงขั้นนี้ที่ในรถเวทำมาได้ในปัจจุบันนะครับ เรื่องของเครื่องยนต์ไฮบริด และประสานมอเตอร์ไฟฟ้าอ่ะดูธรรมดาแต่จริงๆคันนี้เนี่ยคือ มีมอเตอร์สองตัวหน้าหลังครับ เครื่องยนต์อยู่ด้านหน้าถูกไหม หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เทอร์โบ แล้วก็ผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งอยู่ในตัวชุดเกียร์ พร้อมกับผ่านด้วยระบบ ดี เอช ที ก็คือเกียร์อัจฉริยะ สี่ สปีด ขับเคลื่อนทางฝั่งล้อหน้าเครื่องยนต์และมอเตอร์นะ และมีมอเตอร์ด้านหลังอีก หนึ่ง ชุดสำหรับขับเคลื่อนล้อหลัง มีทั้งหมด สอง ตัวเลยมอเตอร์ สอง ตัว ซึ่งเจ้าพละกำลังรวมสูงสุดทั้งระบบเลยนะครับ เครื่องยนต์แล้วก็ Dual Motor ทั้งหน้าทั้งหลังรวมกันเนี่ย สี่ร้อยสี่สิบสอง แรงม้าหน่วยเป็น พี เอส นะ แล้วก็แรงบิด หกร้อยสี่สิบสอง นิวตันเมตร ซึ่งถือว่าเยอะมาก แต่การทำงานของเขาพิเศษกว่านั้นครับ ไม่ได้อยู่ดีๆก็จะขับเคลื่อนสี่ล้อ หรือ สอง ล้อธรรมดาทั่วไป เขาสามารถแบ่งแยกได้ว่าจะขับเคลื่อนล้อหน้าหรือล้อหลังกี่เปอร์เซ็นต์ ขับเคลื่อนล้อซ้ายหน้าซ้ายหลัง ขวาหน้าขวาหลังกี่เปอร์เซ็นต์ เขาจะแปรผันได้แบบนี้ทั้งหมด และขณะเดียวกันอีกระบบหนึ่งที่ซับซ้อนขึ้นมาคือ การแปรผันระหว่างเครื่องยนต์ที่จะขับโดยตรง เป็นแบบโดยตรงคือขับโดยตรงเลย หรือจะเป็น parallel ขับพร้อมมอเตอร์ ซึ่งมอเตอร์ตัวนี้สามารถที่จะแบ่งขับเฉพาะมอเตอร์หน้าหรือหลังก็ได้ หรือจะเป็นไฟฟ้าล้วนใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ขนาด สี่สิบสี่ กิโลวัตต์เนี่ยขับทั้งมอเตอร์ด้านหน้าหรือด้านหลังเพียวๆก็ได้ เรียกได้ว่าการขับขี่หลายๆอย่างเนี่ยมันสามารถแบ่งสภาวะได้ทั้งหมด เก้า รูปแบบอัตโนมัตินะครับ เราไม่ต้องไปกดอะไรมากมาย คือเราขับอยู่ดีถนนเปียกปุ๊บ ถนนลื่นสลิปปุ๊บล้อนี้มันมีปัญหาอะไรต่างๆ เขาจะมีการกระจายแรงต่างๆ ให้เราเองเลยโดยความปลอดภัยนะครับ ส่วนการขับขี่ทั่วไปถ้าเกิดเราขับธรรมดาเรียบๆ ถ้าความเร็วลอยลำไปแล้ว มันอาจจะใช้มอเตอร์เพียวๆ หมุนเฉพาะขับเคลื่อนล้อหลังอย่างเดียว เพื่อที่จะประหยัดไฟก็ได้ คือเรียกได้ว่ามันไม่ได้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อตลอดเวลา ทำให้เราประหยัดทั้งไฟ ประหยัดทั้งน้ำมัน ซึ่งเขาเคลมไว้ สิบหก กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะคันนี้ แล้วก็ระยะทางถ้ารวมทั้งสองระบบ วิ่งได้ยาวๆสูงสุดแบบแบตเตอรี่กับน้ำมันเต็มเนี่ยเกิน หนึ่งพัน กิโลเมตรแน่ๆครับ เพราะว่ามันมีทั้งเรื่องความประหยัด แล้วก็บางสภาวะขับเคลื่อนแค่ล้อหน้าหรือล้อหลังเท่านั้นเอง ไม่ได้ขับเคลื่อนสี่ล้อตลอดเวลา เอาเป็นว่าระบบนี้ผมถือว่าตอนนี้ถือว่าเป็นใหม่ล่าสุดในปัจจุบันสำหรับประเทศไทยนะ ถือว่าตอบโจทย์กับการใช้งานสำหรับคนที่ต้องการรถไซส์ใหญ่แบบนี้ ครอบครัวแบบนี้ ต้องการประหยัด ต้องการสมรรถนะที่ดี โอ้โห หกร้อย กว่านิวตัน ขับแบบตัวปลิวเลยครับ แล้วก็ได้เทคโนโลยีความปลอดภัยที่สำคัญนะครับ ตัวนี้สามารถวิ่ง อี วี ล้วนนะ ได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรนะครับ มากกว่า เอช ซิก ด้วยซ้ำ
เทคโนโลยีไฮโฟของเขาเนี่ยมันทำงานง่ายๆเลยครับ
เพราะนั้น
ก็คือว่าไฮบริดแบบลูกผสมแล้วกัน มีทั้งมอเตอร์หน้า มีเครื่องยนต์ มีมอเตอร์หลัง แล้วก็เป็น plug-in สามารถชาร์จไฟจากภายนอกได้ด้วย การทำงานก็คล้ายๆระบบไฮบริดทั่วๆไปที่เรารู้จักกันนั่นเองก็คือในสภาวะต่างๆเนี่ยเขาก็สามารถที่จะใช้ระบบเคลื่อนสี่ล้อได้ยกเว้นกรณีที่ขับถนนเรียบๆอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้กำลังเยอะเขาก็จะเหลือแต่ขับเคลื่อนล้อหน้า ถ้าเกิดสมมติว่าแบตเตอรี่เต็มอาจจะใช้เป็นมอเตอร์เพียวๆวิ่งเครื่องยนต์ก็ดับหรืออาจจะแค่ปั่นไฟ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติต้องการกำลังเร่งแซงต่างๆเนี่ยเพิ่มกำลังเพิ่มขึ้นเขาก็จะมีเครื่องยนต์ติดมาช่วย แต่ถ้าขณะเดียวกันคุณต้องการกำลังเต็มที่มากกว่านั้น มันก็จะทำให้มอเตอร์ด้านหลังติดไปด้วยนะครับอันนี้ก็คือหลักการทำงานนี่ก็คือชุดเพลาขับแล้วก็มี solenoid สำหรับตัดต่อกำลังมอเตอร์ด้านหลัง ในกรณีที่ไม่ต้องการใช้มอเตอร์ด้านหลังเขาก็จะมีตัวชุด solenoid ตัวนี้เป็นตัวผลักให้ตัวเพลาตัวนี้ไม่ไปขบกับมอเตอร์ทำให้หมุนไม่ฟรีและมอเตอร์ก็ไม่ต้องหมุนซึ่งเป็นการประหยัดพลังงานไฟฟ้าได้ด้วยพูดง่ายๆคือเหลือแต่ขับเคลื่อนล้อหน้านั่นเอง
น้องสาว มันเบาเสียเหลือเกินฮะ คือสุภาพสตรีก็เปิดได้เลยนะ ผมแรกตอนแรกผมนึกว่ามันมีโช้คเลยนะ ไม่ใช่ เบามาก แล้วก็นี่คือเครื่องยนต์ครับ ที่อยู่ของเครื่องยนต์เจ้า หนึ่ง จุดห้า ลิตรเทอร์โบตรงนี้นะครับ และต้องบอกว่าเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นการ develop ใหม่ทั้งหมดนะ เพื่อสำหรับการใส่กับเจ้า จี ไนน์ โดยเฉพาะ และออกแบบเพื่อกับเทคโนโลยี Hi โฟร์ โดยเฉพาะเลย เพราะฉะนั้นคันนี้ถึงบอกว่าเป็นรถที่สามารถที่จะชาร์จไฟวิ่งได้ใน Daily Use ทั่วๆไปด้วย แล้วก็เป็นไฮบริดผสมกันไปด้วย ซึ่งใครที่กังวลเรื่องการชาร์จเดินทางไกล ก็เติมน้ำมันขับไปก็จบครับ ง่ายๆ สบายๆ แล้วก็ระบบความปลอดภัยเนี่ยรอบคันเริ่มด้วยนะครับ Airbag เนี่ยรอบคันเลย รอบคันยังไง ไอ้เจ้าถุงลมด้านข้าง Side Airbag เนี่ยคือรอบคันแบบยาวเป็นกำแพงมาจนถึงด้านหลังสุดเลยนะครับ จากในรูปนะ ยาวถึงนี่เลย เออ แล้วก็ เอดาสครบทุกระบบครับ เตือนชน เตือนออกนอกเลน เตือนทุกอย่างมีหมดครับ และอีกระบบหนึ่งที่ผมเชื่อว่าตอนนี้น่าจะเหนือกว่าคู่แข่งนั่นก็คือระบบช่วยจอดอัจฉริยะ สาม รูปแบบ คือจอดเฉียงเข้าซอง จอดตรงเข้าซอง หรือจอดขนาน อันนี้แหละครับมีให้หมด เรียกได้ว่ามันเป็นรถที่มีฟังก์ชันล้นมากๆเลย WEY G ไนน์ Hi โฟร์ นะครับ มาทั้งหมด สี่ สีนะครับ นั่นคือ Nebula Black Superior Gold Aurora White และ Wisdom Grey นะครับ แล้วก็ภายในจะมีสีดำหลังคาเทานะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเจ้าหลังคากับสีภายในเนี่ย เดิมเบาะจะเป็นสีครีมใช่ไหม แต่ว่าเขาเข้าใจว่าคนไทยอาจจะต้องกลัวเรื่องของเลอะ เขาก็เลยเปลี่ยนเป็นสีดำให้ ซึ่งก็จะเหมาะกับการใช้งานในบ้านเรามากๆเลยครับ WEY จี ไนน์ นะครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ Hi โฟร์ และยังมีความปลอดภัยสมรรถนะแบบนี้นะครับ ตอนนี้ที่ผมรีวิวอยู่ราคายังไม่ประกาศครับ รอไปประกาศในงาน Motor Expo ปลายปีนี้นั่นเองแหละครับ คิดว่าราคาเท่าไหร่ดี เทคโนโลยีแบบนี้ผมเชื่อว่าคุณเห็นฟังก์ชันแบบนี้แล้ว คุณรู้สึกว่าอยากได้ไหมล่ะ อยากได้ไหมรอราคาครับ